อ๋อเชียงแสนเลย โด่งงามพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาด้วยความศรัทธา เนาะของบอย หัวเป็นงาม เออก็รู้สึกว่างามตา มาด้วยความศรัทธา เออ สุขไหนเราจะเหมือน สุขไหนเราจะเหมือน อยู่ตุ่งล้อ ยาบ่ต้องซื้อ ทำโดยใจฮัก ใจฮัก น่าเอาเป็นตัวอย่างครับน่าเอาเป็นตัวอย่าง นมมีทั้งหมดกี่ตัวนี่ ปลาโท นี่นี่ถ้าว่าคิดเป็นเงินหลายล้านเนาะ
เอ้า
หวัดดีหวัดดี วันนั้นทายกรรม
ดีครับ
หวัดดีหวัดดี
ผมก็นึกว่าใคร
ครับวันนั้นทายกรรมนะ
ผมนึกว่าใคร
เหรอ
ใจจำได้นี่ ฮะ
ได้กา ไอ้อัน ตัวใดแป้งกูมูนี่ลุงนี่
ก็พูดดีหรอกครับ
ฮะ อ๋อปุ่นลง จานอำนวย ไอ้อันดูเหมือนว่าป้ออันสอนสูแหละ สอนก็
ตอน
ตันก็
แรกไงครับ
ฮะ
ผมได้ครับ
สอนรุ่นแรกไงครับ
นั่นกะ
พวกผมไป ซ้อมหมอเกษตรพะเยาไง
เออแต่หนอเออ
อาจารย์นะครับ
ไป งานงานนะกะ
แม่น่ะงานน่ะเดี๋ยวแนะนำไอ้รอๆนี่แล้วจิ้วอย่างนี้
อ่านี่ เจ แอล ครับ
เจ แอล พันอย่างลูกช่วยอธิบาย
ประมาณเดือนร้อยครับ
นี่แหละ
ประมาณเดือนร้อยตอนนี้ประมาณแสนแปดครับ
เชิญแปด
ครับ
โอ้ แล้วก็ได้กี่ลูกแล้วนี่
อ่า
เขาขายขายน้ำน้ำ ขายเชื่อเจ้าก็
แต่นี่ผสมตัวครับ
นะ
ผสมตัวครับ
อะไร
บ่ได้บ่ได้ยินน้ำเชี่ยขายครับ
ผสมตัวต่อตัว
ครับเอา
ตรง
ผสมธรรมชาตินะครับ
แล้วมันหลังบ่ฮักบ่ลูก
ก็ต้องเอาผสมตัวยังไงครับ
อ๋อซักสีเต้ากัน
ใช่ครับ
อืม
ลองรถยังได้
อันยังบ่เลี้ยงมา แถม
คนวะ
ก็ถูกหมายความมีม้าแม่ตัวเองเนี่ย
มีครับที่บ้านด้วยครับ
อ๋อ
เอาตัวนี้มาใจงานครับ
มาใจงานแหละกำกำเดียวจะเอาขึ้นได้จะกันนะ
ไม่ได้เอาไปบ้าน
ฮะ
บอบอเอาขึ้นเลยครับเอาจอไปที่บันไดเอาขนมันออกมาเอาขนหัวคู่นี่ออกมาครับ
อ๋อขน
ตอนนี้อยู่บ้านแหมครับ
อ๋อ ร่ำรวยเนาะ ฮะ
นะครับ
ร่ำรวยอยู่
พอพออยู่พอกินเนี่ยครับ
อ๋อพออยู่พอกิน
ถ้ามดนี่ก็หลายล้านอยู่ครับ
ดีละภูมิใจปอก็ยินดีด้วยเนอะ ร่ำรวยเถอะมันก็สิ่งที่ดีที่งาม ปัดโธ่ภูมิใจแต่
อันนี้ลูกไอ้ตัวตะกี้ครับ แต่ว่ามันเป็นเอามาเลี้ยงแบบไร่ตุงมันก็เลยบ่อบ่ค่อยงามแต่ใดครับแต่ถ้าเอาเลี้ยงแบบยืนลงเนี่ย มันก็อย่างยาง
อันเลี้ยงยี่เป็นห้องเลี้ยงอะไรอย่างนี้
ไร่ทุ่งหัวไร่ทุ่ง
ไล่ทุ่ง
ครับ
มีแต่ได้กับได้ บ่มีรายจ่ายจะกอ
อ่า แม่นครับมันบ่มีรายจ่ายครับเลี้ยงแบบมีรายจ่ายแต่
อ๋อ
ถ้าถามมันจะงามก็มันก็ต้องงามต่อแต่เขาเป็นหัวขุนยืนลงครับถ้าเขาเลี้ยงไว้ในคอกอันนั้น มันต้องซื้อกับซื้อให้มันกินนะครับ แต่มันจะงามคนละอย่างกัน
ถ้าปอ ถ้าปอจะซื้อเล่นเอาม่วนๆนี่แนะนำจะได้นี่
อ่าต้องดูก่อนว่า <laughs> ว่า มีกี่เลี้ยงกออย่างกอ จะไปเลี้ยงเพื่อจะได้
สวนลำไยสัก สวนอะ
ส่วนลำไยสักสวนเอาสัก แม่งามๆสักปูครับ
อะไร
ตอนนี้วัดปูครับ
อ๋อเออเออใช่งวดช่วงนี้งวด เดี๋ยวสนใจตั้งมาอ่ะ มานี่เป็นมาปู้มาแม่เนี่ยลูกนี่ ปู้เนาะ
ครับ
อ๋อ อ๋อจะเอาเข้าไหนแหละ ปัดโทอันอันนี้ถือว่ารอแหละ
ครับอันนี้เป็นว่า ก็
ฮะ
ระดับหนึ่งครับ
เป็นห่อพันอย่างลูกนี่
ไอ้ตัวนี้เป็นไทยใหญ่ครับ
ไทยใหญ่
ครับสำหรับใช้งานโดยเฉพาะครับเอาไว้ขี่ใช้งาน
อืม
ตอนหัวแต่ว่านี่เดี๋ยวไปตัวครับ
ถ้าว่าปอจะซื้อเลี้ยงสักตัวนี่ซื้อมาพันอย่างนี้
เอ่อแนะนำให้เลี้ยงเนี้ยครับมามาไทยมาไทยใหญ่ดีกว่าเลี้ยงง่าย
อย่างเอี้ยแหละ ยังง่ายเลยขี้ง่าย
มาเทศไอ้มาแข่งท่านน่ะ ผมเคยซื้อมาเลี้ยง
อืม
ตายก็ตายฝังอยู่ที่บ้านนั้น
อะไร
สี่ตัวห้าตัวแล้วครับ
เออมันโรคโรคแพ้
แม่
แพ้ม้า
ซื้อมาสามแสนห้าก็ได้ฝัง
แต่ว่าเลี้ยงวัวนี่มีแต่รวยกับรวย โอเค
ถ้าถ้ามันหมดตายนะว่าเดี๋ยวผมขอไปเขาเขียนกัน
นะ อืม
ผมก็นึกว่าไผ่
ก็ได้ความหู้จากลูกจากหลานเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดซับสไครต์แก่ทางรายการบ่านวยกั๊กจิมเนอร์
ที่นอกตัวนะ ครับที่นอกตัว
ยินดีเนอร์ ลูกหลานร่ำรวย เป็นตัวอย่างของชุมชน ต้องรออย่างครับ ยินดีต้อนรับผู้ มีความตั้งใจ มีแนวคิดหลายอย่าง สำหรับ เจ้านี่นะครับก็ถือว่าเป็นความคิดฉีกแนวไป ทุกเย็นขนาดนี้นะจะเอากลับบ้าน แต่ก็ เอากลับบ้านขนาดนี้เนาะ ร่ำรวยเนอะลูกเนอะร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวยกิจการดีเตอะ อายุมั่นขวัญยืน